ครับพบกันอีกแล้วนะครับกับพวกเราสองหมอลงทุนจากเพจสองหมอลงทุนนะครับวันนี้ก็มาพบกันในซีรี่ย์ดีๆที่ชื่อว่า MACD 3 นาทีรู้เรื่องนะครับรายการที่นำคุณผู้ชมฟังเพื่อนๆเข้าไปวิเคราะห์สินทรัพย์ต่างๆนะครับผ่านแอป Trading View นะครับด้วย indicator ที่ชื่อว่า MACD นะครับเล่ากันง่ายๆวิเคราะห์กันง่ายๆสไตล์เพื่อนเล่าสู่เพื่อนฟังนะครับวันนี้เป็นสินทรัพย์กูอะไรไปดูกันเลยนะครับ วันนี้เป็น หุ้นดังใน Set Index นะครับกำลังมาแล้วนะครับตัว ZIGA Innovation นะครับ Set Index ของเรานั่นเองนะครับกำลังร้อนแรงเลยทีเดียวนะครับ เนื่องจากตัว ZIGA นี่เป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับต้อง เล่าเรื่องพื้นฐานให้ฟังก่อนแล้วกันนะครับบริษัท ZIGA Innovation นะครับแต่เดิมนะครับเป็นบริษัทที่ ทำ ผลิตและจำหน่าย โครงสร้างนะครับประเภท Pre-Sink ครับผมก็คือวัสดุอุปกรณ์เกี่ยวกับเหล็กนะครับที่เป็นสารตั้งต้นนะครับแล้วก็ทำเรื่องของท่อเหล็กร้อยสายไฟนะครับผมแต่ว่าตอนหลังเนี่ยเขามี story เรื่องการทำเหมืองขุดบิต coin นะครับแล้วก็โชว์รายได้ที่ก้าวกระโดดมากๆเลยนะครับอันนี้เพื่อนๆก็ต้องไปวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งครับในเรื่องของงบการเงินนะครับผมส่วนในเรื่องของตัว valuation นั้นครับ PE ตอนนี้โอ้โหปาไป 62 เท่าเลยนะครับ book value 12 เท่านะครับ พูดกันง่ายๆก็ PE 62 เท่าก็ลงทุน 60 ปีคืนทุนนะครับผมแต่ถ้าเติบโต 60% ต่อปีก็ 10 ปีคืนทุนนะครับ Book Value 12 เท่าก็ราคานี้ซื้อไปปุ๊บนะครับแพงกว่าเจ้ามือแพงกว่าเจ้าของ 12 เท่าเลยนะครับเพื่อนๆก็ต้องลองไปวิเคราะห์ประเมินกันดูนะครับในเรื่องของมูลค่าพื้นฐานนะครับแต่ถ้าอยากวิเคราะห์กันละเอียดละเอียดวิเคราะห์กันยาวๆวิเคราะห์แบบเพื่อนกันนะครับก็เข้าไปจอยกันได้ในกลุ่มของเรานะครับ Facebook กลุ่ม2หมอขอลงทุนนะครับผมฟรีไม่มีเงื่อนไขแต่อย่างใดนะครับหรือติดตามเราได้ที่ YouTube แล้วก็ช่องทางพอดแคสต์ต่างๆหรือใน Blockdit ก็มีให้ชมกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ graph กันเลยดีกว่านะครับ ZIGA นะครับ ZIGA ตอนนี้ graph Time Frame มันนะครับพบว่ามีการตัดขึ้นนะครับของตัว MACD line นะครับตัดเส้น Signal Line สีแดง ขึ้นนะครับ สูงชันทีเดียวนะครับ เนื่องจากอาจจะมีstory เรื่องการ ทำเหมืองขุดบิต coin นะครับ เดือนแรก graph แท่ง histogram สูงชันขึ้นเลยนะครับผมชี้ว่าเม็ดเงินไหลเข้าเต็มๆเลยนะครับ ตัวนี้ graph time frame มันดีมากเลยนะครับผมเอาไปดู graph time frame week กันต่อแล้วนะครับ graph time frame week นี่ก็พบว่ามีการตัดขึ้นของตัว MACD line นะครับ เส้นสีน้ำเงินตัดเส้น signal line สีแดงขึ้นนะครับผม มีการสูงชันของแท่ง histogram นะครับ เป็นแท่งเขียวเข้มนะครับ บ่งชี้ว่าเป็นขาขึ้นที่แข็งแรงทั้งใน time frame week และก็ time frame month เลยนะครับ ไปดู time frame day กันต่อแล้วนะครับ time frame day นี่ก็สุดติ่งแล้วนะครับนี่ครับ มีการตัดขึ้นของตัว MACD line นะครับเส้นสีน้ำเงินตัดเส้น signal line ขึ้นนะครับ แท่ง histogram นี่ก็สูงชันเขียวเด่นเลยนะครับผมเป็นแท่งเขียวเข้มสูงเรื่อยๆนะครับ บ่งชี้ถึง power ของ แรงนะครับซื้อ นะครับผมของตัว ZIGA นะครับ เป็นขาขึ้นใน time frame day time frame week แล้วก็ time frame month นะครับ ส่วนเรื่องของ valuation นี่ก็เรียกว่าราคาแรงใช้เล่นนะครับ เพื่อนๆจะได้เทรดอยู่ก็ใช้ความระมัดระวังนะครับผม ก็ ลองพิจารณาดูนะครับผมและไปศึกษาต่อด้วยถ้าจะลงทุนตัวนี้นะครับผม ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมครับผมสวัสดีครับผม
และถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ดีๆ มีประโยชน์อย่างนี้ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามผลงานต่างๆ เราได้ในช่องทางต่างๆ ดังนี้ ขอบคุณครับ